เป็นห้องน้ำ ตรงนี้น่าจะเป็นที่นอนเก่า อุ้ยเขามีเลขให้ด้วยเหรอ มีเลขให้ด้วยนะพี่ๆนะ <laughs> ก็ดูเอาว่าไม่รู้ว่าอุ๊ย เชี่ย เอาแล้วไง เริ่มมีเรื่องแปลกๆเข้ามาแล้ว ค่อนข้างจะรกมากๆนะ อุ้ย เชี่ยอะไรวะ พี่ได้ยินไหม เสียงเหมือนมีคนบอกว่ามาทำอะไร เฮ้ย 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 อะไรวะ เฮ้ย เชี่ยใครวะ สวัสดีครับผม กราบสวัสดีพี่ FC ลุงป้าน้าอาทุกท่านด้วย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพี่แฝดพาไปเรื่อย โอเคทุกคน วันนี้ผมแฝดเล็กต้องบอกว่าเดินทางมาไกลมากๆ ผมมายังจังหวัดกาญจนบุรี เพื่อมาพิสูจน์บ้านร้างหลังหนึ่ง ซึ่งต้องบอกเลยว่า บ้านหลังนี้ไม่ธรรมดาทุกคนนะ กลางวันดูปกติมาก ดูเหมือนจะไม่มีอะไรนะพี่นะ ดูเฉยๆมากเลย แต่กลางคืน ต้องบอกว่าใครผ่านไปผ่านมาก็ต้องขนหัวลุก หรือไม่ก็แบบต้องเจอเรื่องแปลกๆกับบ้านหลังนี้นะ เพราะว่าเป็นบ้านที่ เคยเป็นบ้านร้างแล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยมีคนอาศัยอยู่ แล้วก็เจ้าของบ้านเสียชีวิตไปแล้วพี่ แต่ ความที่หวงของ ไม่ยอมไปไหน ก็เลยทำให้ บ้านหลังนี้ เป็นบ้านที่น่ากลัว แล้วก็มีแบบสิ่งที่เรามองไม่เห็นอ่ะ มันกับวิญญาณเจ้าของบ้านนะยังอยู่พี่นะ ก็ วันนี้ผมเข้ามาตอนกลางวันแสกๆคนเดียว จะลองมาดูว่ามันจะน่ากลัวแค่ไหน แล้วก็จะมีสิ่งที่เขาพูดกันไหม แต่ว่ามันก็ไม่ไกลจากชุมชนมากนะพี่นะ ก็มีบ้านเรือนใกล้ๆอยู่ด้วย นี่เดี๋ยวด้านหลังผมเลยพี่นะ บ้านหลังนี้นะ บ้านด้านหลังผมเนี่ย เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันทุกคนนะ เดี๋ยวผมขอกำลังใจจากพี่ FC คนละ1ไลค์1แชร์ให้ผมด้วย จะมาพิสูจน์กันว่าสิ่งที่ชาวบ้านเห็นมันเป็นจริงหรือเปล่า ที่ผมหอบสังขารมาที่นี่เพราะว่าเป็นเขาเรียกว่าอะไร น้องคนหนึ่งนะ แนะนำให้ผมมาที่นี่ อยากให้ผมมาดูบ้านร้างหลังนี้หน่อย ติดต่อมาทาง เพจนะพี่ๆนะ ผมก็เลยขึ้นมาเพียงคนเดียว มาตามพิกัดที่น้องบอกเลยพี่นะ ก็คือหลังนี้ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า ว่าด้านในเป็นยังไงบ้าง แต่เห็นว่าปล่อยรกมา ประมาณ 3-4 ปีแล้ว ปล่อยร้างมาเงี้ย ไม่มีใครมายุ่ง ไม่มีใครมาดูแลเลย ก็ อาจจะเป็นเพราะว่าความเฮี้ยนจริงๆด้วย ห่วงของ เหมือนจะมีคนมาเช่าอยู่ทุกคนนะ แต่ก็อยู่ไม่ได้ ต้องหนีออกไป เพราะว่าเขาไม่ยอมทุกคนนะ ไป นี่ทุกคน ก็บริเวณโดยรอบๆบ้านก็จะเป็นต้นกล้วยแล้วก็ต้นมะม่วงกับมะขามนะพี่ๆดู มะม่วงกับมะขาม เราเข้าไปดูกันว่า ด้านในบ้าน จะเป็นยังไงยังสมบูรณ์หรือเปล่า ทุกคนครับนี่แค่ตอนกลางวันนะผมรู้สึกว่า มันออกแบบ วังเวงหลอนๆนะเฮ้ยมีหน่อไม้เหรอวะ ใครเอามาดองหน่อไม้ไว้กินวะเนี่ย ฮะ โอ้เป็นบ้านไม้ เป็นบ้านไม้แบบว่ายกสูงนะ มีใต้ถุนบ้านพี่ๆใช่ไหม เป็นห้องน้ำ ตรงนี้น่าจะเป็นที่นอนเก่าอุ้ยเขามีเลขให้ด้วยเหรอ มีเลขให้ด้วยนะพี่ๆนะ <laughs> ก็ดูเอาว่าเป็นเบอร์หรือว่าเป็น ดวงใครดวงดีก็ได้ไปนะ โชคลาภหรือเปล่า นี่เป็นโต๊ะกินข้าว อุ้ย ไก่ตกใจหมด คิดว่าเสียงใคร แต่เห็นว่าเหมือนจะมีหลานชายเขา เคยมาอยู่ช่วงหนึ่งนะพี่ๆนะแต่ก็อยู่ไม่ได้เพราะอะไรผมไม่เข้าใจเหมือนกัน นะหลานชายเขา เคยมาอยู่ แต่อยู่ไม่ได้ไม่รู้ว่าอุ๊ย เชี่ย เอาแล้วไง เริ่มมีเรื่องแปลกๆเข้ามาแล้ว ขออนุญาตนะครับผมไม่ได้มาลบหลู่ ไม่ได้มาทำอะไรไม่ดี ผมแค่จะมาพิสูจน์ความจริงว่า เจ้าของบ้านตรงนี้ยังอยู่จริงไหม หรือเป็นอะไรถึงไม่ไปเกิดนะครับ บ้านข้างบนไม่รู้เป็นยังไงนะพี่ๆนะเพราะว่าห้องมันล็อกอยู่ ล็อกหรือเปล่าผมไม่รู้นะต้องเข้าไปดูกัน เดี๋ยวถอดรองเท้ามาให้เกียรติสถานที่ด้วย ค่อนข้างจะรกมากๆนะ อุ้ย เชื่ออะไรวะ เชื่ออะไรวะ ขออนุญาตนะครับ พี่ มีเสียงเหมือน มะขามตกใส่บ้านหรือเปล่าหรือเป็นเสียงเคาะอะไรหรือเปล่า เชี่ย ขอตั้งสติก่อน ผมกลัวขึ้นไปแล้ว กลางคืนต้องบอกว่า ไม่มีใครกล้าผ่านพี่มี เชี่ยอะไรวะ เสียงมันดังรอบบ้านพี่ มันดังรอบบ้านเลย ไม่รู้ว่าดังอะไรนะ ดังรอบบ้านเลยพี่ ดังอะไรวะ ขอเช็ดกล้องนิดหนึ่งพี่นะ ดังอะไรวะพี่ จะขึ้นจะก้าวทีหนึ่งดังทีหนึ่งจะก้าวทีหนึ่งดังทีหนึ่ง แปลกมาก มะขามอะไรตกใส่บ้านเมื่อกี้นะอะไรผมอาจจะคิดไปเองนะ ไปก่อน พี่ได้ยินไหม เสียงเหมือนมีคนบอกว่ามาทำอะไรเสียงแบบเบาๆนะพี่นะ ผมได้ยินเข้ามาในหูผมนะไม่รู้ในกล้องนี้หรือเปล่าถ้าได้ยินคอมเมนต์บอกด้วยได้ยินคอมเมนต์บอกด้วยนะพี่นะผมอยากรู้เหมือนกันว่าพี่ FC ได้ยินเหมือนผมหรือเปล่า ได้ยินไหมทุกคน พี่ FC ได้ยินเหมือนผมไหม ผม ต้องการจะมาพิสูจน์ครับว่า เจ้าของบ้านตรงนี้ ยังอยู่จริงหรือเปล่า ทุกคนได้ยินไหม ทุกคนก็พูด ออกว่าออกไปออกไป พี่ ผมมาลบหลู่นะครับผมแค่ อยากจะมา หาความจริง ผม อยากจะมาช่วยเหลือ ให้ผมทำบุญให้ไหมหรือต้องการส่วนบุญอะไรไหม มีอะไรติดค้างหรือเปล่าที่ยังไม่ได้ทำหรือเปล่าให้ผมช่วยไหม เฮ้ย เฮีย พี่ มันดังข้างๆหูหน้าต่างเนี่ย มันดังตรงหน้าต่างพี่ อะไรวะ แม่งโคตรหลอนเลยวะ คุณลุงครับ ถ้าคุณลุง ยังอยู่คุณลุง อยากจะทำอะไรไหมครับอยากจะ มีอะไรที่อยากจะ ค้างคาอยู่ไหม ผมไม่รู้ว่าเสียงนั้นเป็นเสียงผู้หญิงหรือผู้ชายนะ ผมเรียกคุณลุงนะถ้าผมเรียกผิดผมขอโทษด้วยอาจจะเป็นผู้หญิงก็ได้ แต่เสียงที่ผมได้ยินคล้ายๆผู้ชายนะพี่นะ ทุกคนครับเมื่อกี้มันดังอยู่หน้าต่างดังมากเหมือนมีการตีหน้าต่างข้างในออกมา ผมจะเข้าไปต่อดีไหมเนี่ย ยังไม่ทันไรก็เจอซะแล้ว ไหนก็มาแล้วผมจะไม่ให้พี่ FC ผิดหวัง บ้านล็อกไหมอะ ไม่ได้ล็อกนะ ไม่มีการคล้องกุญแจนะ เชี่ย เสียงวะ พี่ มีเสียงหัวเราะ มีเสียงหัวเราะ ดังออกมานะพี่นะ พอ เปิดหน้าต่างเนี่ยมันก็ดูไม่ค่อยน่ากลัวพี่ เห็นวิวด้านหน้าด้วยใช่ไหม เปิดหน้าต่างมาคือวิวดีมากพี่ๆแต่ว่า เหมือนเจ้าของบ้านยังห่วงที่นะยังไม่อยากไปไหนนะ อะไรวะเนี่ย น้ำอะไรวะน้ำฝนเหรอ ผม จะเข้าไปดีไหมพี่ๆมัน เชี่ยอะไรวะ เฮ้ย เชี่ย หน้าต่างปิดเอง เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ มีคนล่างไหมอะ ไม่มีใครพี่ๆ เชี่ยหน้าต่างปิดเอง เชี่ย หน้าต่างปิดเอง เฮ้ย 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 โอเคทุกคน ตอนนี้ผมก็นั่งอยู่ตรงนี้นะ ผมจะรอดูว่าเขาจะหลอกผมได้นานแค่ไหนนะ แต่ที่รู้คือ หน้าต่างเนี่ยมันปิดไปปิดมาหลายรอบมากนะ ผมก็คงคิดว่า เขาคงจะห่วงนะ ห่วงของห่วงบ้านเขาไม่อยากให้ใครมาขึ้นมายุ่ง หรือข้างในนี้มีอะไรที่แบบ พิเศษหรือว่ามีราคา มีค่าหรือเปล่าก็ถึงไม่อยากให้ใครขึ้นมา ทำไมเขาไม่ให้ลูกหลานเขาเป็นเพราะอะไร หรือเขาไว้ใจลูกหลานไม่ได้เลย เลยอยากเก็บไว้เอง ถึงตัวเองตายแล้วก็ไม่ยอมให้ใครนะพี่ๆนะ ทุกคน ก็ ตอนนี้ อยู่ตรงบันไดนะ ไม่เป็นไรพี่ ก็ ทุกคนครับ ผมอยากให้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลแล้วกัน ใช้วิจารณญาณในการรับชม ก็ มัน ดูเพื่อความบันเทิง เชี่ย หน้าต่างปิดเองไหมพี่ หรือเขาต้องการให้ผมปิดหน้าต่างหรือเปล่า ไม่อยากให้ผมเปิดหรือเปล่า ลมก็ไม่พัดนะ ลมไม่ได้พัดนะ ทำไมหน้าต่างปิดแม่ง เหมือนมีการดันไว้พี่นะ เปิดเองด้วย เปิดเองด้วย เฮ้ย นี่แค่กลางวันนะ ไม่อยากจะคิดสภาพช่วงกลางคืนเลยพี่ เป็นยังไงวะ เมื่อกี้ มันปิดเปิดเองพี่ เสียงดังจากในบ้านในตัวบ้านพี่ๆ ดังจากตัวบ้านมา เมื่อกี้ผมดูบริเวณรอบๆไม่มีใครนะ ไม่มีใครนอน ผมยังไม่ทันเข้าไปในตัวบ้านพี่ เชี่ยวะ ผมยังไม่ทันเข้าไปในตัวบ้านนะ ผมก็เจอขนาดนี้แล้ว ถ้าผมเข้าไปในบ้านนี้ ไม่อยากคิดสภาพจะเป็นไงนะพี่ เจอไหม เชี่ย จังๆเลย เจอจังๆเลย โทษได้ไหม มีเสียงบอกว่าออกไป เชี่ย แม่งโคตรหลอนเลยว่ะพี่ เขาบอกผมว่าออกไปนะ เขาบอกถ้าผมไม่ออกไปกูจะฆ่ามึงเขาบอกเงี้ย ผมไม่ได้ทำอะไร เจ้าของบ้านเลยนะ คุณเป็นแบบนี้ทำไมทำไมคุณไม่ไปเกิด คุณห่วงอะไรอยู่ ฮะ งงมาก มีเสียง รถผ่านเป็นเรื่องปกตินะเพราะว่าบ้านนี้ไม่ได้อยู่ไกลจากชุมชนเลย แค่เป็นบ้านที่เขาเรียกว่าอะไร หลอนในเรื่องของวิญญาณที่สิงสถิตอยู่เจ้าของบ้านที่ยัง ห่วงของอยู่นะพี่นะ ทุกคน เดี๋ยวผมจะพาไปดู ด้านล่างนี้ว่าเป็นยังไง ด้านบนรู้สึกว่าพอสมควรแล้วก็คงจะ ไม่ก้าวก่ายไม่เข้าไปในห้องนั้นนะมันบุกรุกเกินไป อาจจะมีของมีค่าจริงๆก็ได้ ผมเลยแค่อยู่แค่บริเวณด้านนอกนะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น ถังน้ำ แล้วก็จะเป็นห้องน้ำพี่ๆนะ ห้องน้ำรกรุงรังมากพี่ๆ ห้องน้ำ ตอนนี้สภาพห้องน้ำเป็นอย่างนี้แล้ว ผมบอกว่าถ้าบ้านหลังนี้ได้รีโนเวทใหม่ ถ้า บ้านหลังนี้ได้รีโนเวทใหม่ผมว่า น่าจะ สวยงามมากๆแล้วก็เป็นบ้านที่ดูโอเคมากเลยนะ เป็นบ้านสวยด้วย แต่ทุกคนต่างไม่กล้าเข้ามาไม่กล้าซื้อเพราะเจ้าของห่วง ใครซื้อก็ตายใครซื้อก็โดนคำสาปแช่ง ก็คงจะไม่มีใครอยากยุ่งเลยพี่ๆนะ ทุกคนครับ วันนี้ผมก็ได้เข้ามาแล้วก็ได้เห็นได้รู้จริงๆว่า สิ่งที่เราพูดกันก็คือเป็นจริงนะ เจ้าของบ้านห่วงของไม่ไปไหน นะ เดี๋ยวเราจะ ถ้าอย่างนั้น ก็เป็นจริงอย่างที่ชาวบ้านบอกนะ แล้วก็ ผมจะนำคลิปนี้ไปให้เพื่อนๆได้ดู พี่ FC ดูแล้วก็จะกลับมาอีกครั้งช่วงกลางคืนนะ กลางคืนผมจะกลับมามากๆเลย คืนนี้อาจจะเป็นไปได้ผมจะอยู่นี่คืนหนึ่ง เรามาพิสูจน์กลางคืนกันพี่ๆนะว่า จะเป็นอย่างที่ชาวบ้านบอกหรือเปล่า เฮ้ย พี่ เฮ้ย เฮ้ยผมเปิดกล้องหลังให้ดูนะพี่แป๊บนึง กี้พี่ ผม เปิดกล้องแล้วผมเจอเหมือนผู้หญิงคนหนึ่งยืนอยู่ ตรงหน้าต่าง แล้วก็หายไปเลยพี่ เป็นผู้หญิงใส่เสื้อออกแนวแก่ๆหน่อย เหมือนเอาผ้าคลุมหัวเลยพี่นะ เชี่ยโคตรน่ากลัว ทุกคนพอได้เห็นแล้วทุกคนนะ คืนนี้ผมจะเข้ามาอีกครั้งพี่ๆเราชมคลิปพี่ๆนะไป เดินทางกลับกันพี่ๆไป